สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็แวะมาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาปางค่ะ ตั้งอยู่ตำบลนิคมลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นวัดที่ถ้าใครได้ผ่านไปมาจะได้เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะคะ เด่นสง่าอยู่ท่ามกลางภูเขาเลย คือจะมองเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ เป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่มาก เป็นปางปฐมเทศนานะคะ ป่าเดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อลังการมาก ใหญ่โตแบบใหญ่มากจริงๆ ด้านหน้าองค์พระนะคะจะมีบันไดพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ ให้ขึ้นไปชมวิวบริเวณด้านรอบฐานขององค์พระด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่วัดยังมีเจดีย์เก้ายอดนะคะ หรือนวโลกุตตรเจดีย์นะคะ ที่เป็นพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็อัฐิของพระคณาจารย์สายกรรมฐานอยู่บนยอดเจดีย์ด้วยนะคะ เอ่อ ซึ่งจุดเนี้ยค่ะ เราสามารถเดินขึ้นไปชมก็ได้ มีทางเดิน หรือเราจะขับรถนะคะ ขึ้นไปก็ได้ จะมีเส้นทางให้สามารถขับรถขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เพื่อไปดูไปชมวิวต่างๆนะคะ เสียดายรอบนี้ที่เรามาเราไม่ได้ขึ้นไปชมด้านบนนะคะ แต่ว่าเรารีวิวให้เผื่อท่านใดที่มาเที่ยวนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ นี่เลยด้านนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายก็จะมีบันไดให้เป็นทางเดินนะคะ ให้เราเดินขึ้นไปชมวิว ส่วนนี่ค่ะ เส้นทางนี่นะคะ ทางขวามือที่เป็นเส้นทางคอนกรีตเนี่ยค่ะ จะเป็นเส้นทางสำหรับให้รถวิ่งขับขึ้นไปได้นะคะ ขับไปด้านบน ถ้าใครไม่เดินนะคะ จริงๆที่วัดบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เงียบสงบมากๆด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดทำบุญนะคะ พวกดอกไม้ธูปเทียนอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในบริเวณเนี้ยใกล้ๆเคียงกัน มีเอ่อหล่อเทียน มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่จุดบริเวณนี้นะคะ มีหนังสือแจกฟรีด้วยค่ะ เป็นหนังสือธรรมะนะคะ สามารถหยิบได้เลย ใครชอบเล่มไหนสนใจเล่มไหนก็คือหยิบไปได้เลยนะคะ ทางวัดมีแจกฟรี สำหรับใครที่เดินทางผ่านมาอย่าลืมแวะเที่ยวชมวัดถ้ำเขาปางกันนะคะ วัดสวยถือว่าเป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีเลยค่ะ